بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีมาน ต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ทุกท่านนะครับวันอาคิเราะห์เป็นวันที่ จะตัดสิน นะครับ ความสุขแล้วก็ความทุกข์ของเรา ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราจะอยู่ในวันอาคิเราะห์ยังมีความสุขตลอดไป สิ่งหนึ่งประการสำคัญนะครับ ที่จะเป็นเรื่องราว นะครับที่ จะทำให้เรามีความสุขในโลกหน้าอาคิเราะห์นั้นก็คือการมี หรือการกล่าวกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ฉันจะกราบไหว้โดยเที่ยงแท้ นอกจากอัลลอฮ์ พอพูดถึงการกราบไหว้อัลลอฮ์เนี่ยมันมีรุกลของมันมันมีหลักมีเกณฑ์ของมัน อยู่สองรุกลด้วยกันนะครับในคำลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะครับ รุกลที่หนึ่งก็คือการที่จะต้องปฏิเสธสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นรูปของเจวิตต่างๆนานา นับลาอิลาฮะไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ฉันจะกราบไหว้ต้องปฏิเสธทิ้งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น สิ่งถูกกราบไหว้ต่างๆนะครับ ชัยฏอนมารร้ายหรือการพึ่งพาสิ่งต่างๆพ่อมดหมอผีหมอดู ทั้งหมดเนี่ยใครที่ว่ามีความสามารถ นะครับจะต้องปฏิเสธทิ้งทั้งหมดไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ ที่จะมีความสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้แล้วก็ จะทำให้เราพบกับความสุขได้นอกจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นแหละเป็นผู้ซึ่งที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็อัลลอฮ์องค์เดียวที่เราจะต้องกราบไหว้พระองค์ อัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้นที่เราจะต้องอะไรนะครับ ขอความช่วยเหลือมอบหมายเกรงกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนี่อยู่ในรุกลที่หนึ่งที่ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็คือปฏิเสธ พระเจ้าอื่นทั้งหมด นั่นคือรุกลที่หนึ่งรุกลที่สองอัลอิสบาตก็คือ อิสบาตยอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวคือลาอิลาฮะ ปฏิเสธพระเจ้าอื่นทั้งหมดอิลลัลลอฮ์ยกเว้นอัลลอฮ์ที่เป็นพระเจ้าของเรา สิ่งเหล่านี้เอามาจากไหนเอามาจากหลักฐานที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกเอาไว้ในคัมภีร์กุรอานบอกว่า ฟะมะยักฟุรบิตตอกูตใครที่ปฏิเสธจาก ตอกูตทั้งหลายสิ่งที่ ไม่ดีสิ่งที่เป็นมารร้ายชัยฏอนการตั้งภาคีทั้งหลายเนี่ย นะครับนี่ก็คือช่วงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่เอง วะยุมินบิลละห์แล้วเขาก็ศรัทธาในอัลลอฮ์องค์เดียวยึดมั่นอัลลอฮ์องค์เดียว นะครับ ฟอกอดิสตัมซะกะถ้าทำได้สองอย่างคือปฏิเสธสิ่งต่างๆนานาแล้วยึดอัลลอฮ์องค์เดียว ฟะกอดิสตัมซะกะบิลอุรวะตินวุสกอเท่ากับเขานั้น ยึดห่วง ศาสนาที่ถูกต้องเอาไว้นะครับที่ก็บอกว่าห่วง ห่วงอันมั่นคงเขาได้ยึดห่วงมั่นคงเอาไว้ห่วงของ ห่วง นะถ้าเป็นคนเนี่ยเวลาจะจับ อะไรเนี่ยก็ต้องจับที่ห่วงใช่ไหมครับ อันนี้อุปมาอุปไมยว่าอิสลามนั้นเป็นประดุจดังห่วงที่มั่นคงถ้าจับอันนี้ไว้ถูกต้อง และการจะจับอันนี้ได้ก็คือต้องปฏิเสธสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์แล้วยึดมั่นในอัลลอฮ์องเดียว แล้วสิ่งเหล่านี้ในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ต้องประกอบด้วยสามส่วนก็คือใจ ก็ต้องยึดมั่นอย่างที่ปากพูดปากพูด ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ฉันจะกราบไหว้ยกเว้นอัลลอฮ์แล้วก็ ใจก็ต้องมั่นอย่างนั้น พอมั่นอย่างนั้นเป็นไงครับเราจะไม่หวังความช่วยเหลือจากใคร เราจะไม่กลัวใครเราจะไม่มอบหมายงานนี้ให้ใคร แล้วการกระทำก็เช่นเดียวกันนะครับการกระทำก็เกี่ยวข้อง เราก็จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ละหมาดเราก็ละหมาด นะครับอัลลอฮ์ให้นะครับทำการค้าโดยสุจริตไม่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยเราก็ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยต้องทำการค้าที่สุจริต ถึงแม้ว่ามีใครจะมาบอกว่า ถ้าทำการค้าในยุคนี้มันจะต้อง กู้เข้ามา มันต้องเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยถึงจะเจริญรุ่งเรืองเราก็จะไม่เอานะครับ เราจะไม่ทำเพราะอะไรเพราะว่าเราตอบสนองคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับแต่ถ้าเรายังทำเรายังไม่ละหมาดเรายังยุ่งกับดอกเบี้ยก็หมายถึงว่าเรายังไม่ได้ตอบสนองลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ในเชิงของการปฏิบัติเชิงการกระทำเรายังไปเส้นพ่อมดหมอผีอยู่นะครับเรายังจะไป ดูดวงดูหมออยู่อย่างนี้การกระทำอย่างเงี้ยมันส่อเห็นว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของเราเนี่ย ไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ และลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะสมบูรณ์ก็ต้องประกอบด้วยปาก คำพูดใจและก็วาจาสอดคล้องกัน แล้วก็ภายใต้รุกลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็คือปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากอัลลอฮ์ทั้งหมด แล้วก็อิสบาตอัลลอฮ์ไว้องค์เดียวและนั่นแหละ ถึงว่าเราจะสามารถจะจับห่วงอันมั่นคงคือห่วงของอิสลามที่ถูกต้องไว้ได้ นะครับถ้ายังไม่ได้อย่างนี้ยังจับไม่ติดนะครับจับหลุดจับหลุดนะ นะครับจับหลุดจับหลุดจับไปแตะแตะแล้วก็หลุดไปจับอยู่สักพักหนึ่งสะบัดหลุดอะไรประมาณนี้ เพราะการที่จะจับห่วงหรือว่ายึดห่วงที่มั่นคงนี้ได้นั้นก็คือ การมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ที่สมบูรณ์ ทั้งกายวาจาและจิตใจนะครับก็บิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์